ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ใส่หาจะเสกคาถารักเพียงแต่กูมันลึกกึกเกยกึกเกยคอยเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรา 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 ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ใส่หาจะเสกคาถารักเพียงแต่กูมันลึกกึกเกยกึกเกยคอยเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไงไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่ กูฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรา ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไต่หาจะเสกคาถายรักเพียงแต่กูมันลึกกึกเกยกึกเกยคอยเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไต่หาจะเสกคาถายรักเพียงแต่กูมันลึกกึกเกยกึกเกยคอยเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ไต่หาจะเสกคาถายรักเพียงแต่กูมันลึกกึกเกยกึกเกยคอยเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียว